รีวิวหนังรอบสื่อ Customs Frontline คู่มหากาฬพิฆาตนรก แอคชั่นคิวบู๊แบบตะโกนเล่นใหญ่ใส่กันยับ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องราวของทีมเจ้าหน้าที่หน่วยศุลกากรที่ฮ่องกงครับที่พบเรือสินค้าลอยอยู่กลางทะเล และลูกเรือบนเรือนะครับเสียชีวิตจนหมดฮะโดยบนเรือนะครับมีอาวุธผิดกฎหมายอยู่เต็มลำครับที่ถูกขโมยมาจากประเทศไทย การสืบสวนนะครับทำให้พวกเขานะครับพบว่าผู้อยู่เบื้องหลังนะครับเป็นเจ้าแม่ค้าอาวุธในตลาดมืดรายใหญ่ครับที่อยู่ในฮ่องกงนั่นเอง หลังจากที่ผมนะครับได้ไปดูหนังรอบสื่อเรื่องนี้มานะครับเรื่องนี้นะครับเป็นหนังสไตล์ฮ่องกงครับที่มีลายเส้นความชัดเจนแบบหนังฮ่องกงยุคก่อนครับที่ใครหลายคนนะครับเคยดู โดยในเรื่องนี้นะครับจะมีเส้นเรื่องที่นักแสดงนะครับต้องตามสืบคดีทำภารกิจครับที่ต้องต่อกรกับแก๊งลักลอบค้าอาวุธต้องบินข้ามน้ำข้ามทะเล บุกดงกระสุนเข้าไปหาเบาะแส ในระหว่างทางนะครับก็จะกลายเป็นจุดปล่อยของครับเล่นใหญ่ระดับประเทศฉากแอคชั่นสุดเดือดสไตล์หนังฮ่องกงนะครับที่คุ้นตาเรียกว่ากระสุนมีเท่าไหร่นะครับก็ใส่กันหมดแม็กเลยฮะยกแก๊งข้ามชาติมาถล่มกันทั้งบนบกขึ้นน่านฟ้าและดำดิ่งไปในทะเลฮะเดือดขั้นสุดชอบคิวบู๊ของเฮียเสียถิงฟงสุดๆเลยฮะลีลาความระห่ำใส่กันยับแต่ในความแอคชั่นนะครับก็ยังมีเรื่องราวความดราม่าครับและความซับซ้อนของตัวละครที่ซ่อนอยู่ด้วยฮะจากบทของจาเสียหยงครับที่ซับซ้อนทางอารมณ์ความกดดันต่างๆนะครับจากเหตุการณ์ที่ต่างวิ่งเข้ามาประดัมประเดเข้ามาอย่างไม่พักเลยครับจุดนี้นะครับน่าสนใจแต่ก็แอบเสียดายนะครับเพราะยังไม่สุดเท่าไหร่ฮะเหตุผลนะครับยังไม่ทำให้เรานะครับเชื่อได้ขนาดนั้นผลที่ออกมานะครับมันไม่ impact เท่าที่ควรตัวละครหลายๆตัวนะครับถูกจับใส่แล้วก็ถูกโยนออกไปอย่างน่าเสียดายเลยฮะในรอบสื่อที่เราได้ไปดูมานะครับรอบพากย์ไทยจากพันธมิตรตัวหนังนะครับมีความจริงจังสูงครับบวกกับเสียงพากย์ที่คุ้นเคยจัดเต็มเรื่องอรรถรสนะครับดูแล้วนะครับไม่เสีย mood แน่นอนครับและใครนะครับคิดถึงหนังแอคชั่นสไตล์ฮ่องกงแอคชั่นจัดเต็มแบบตะโกนแล้วก็ครับก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับกับเรื่องนี้ครับ Customs Frontline ครับคนมหากาฬพิฆาตนรกที่พร้อมเข้าฉายแล้วนะครับในวันที่ 19 กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์เลยครับ
ลาโลภดูทุกเรื่อง